สิบตรีครับพวกเขายังไม่ฟื้นกันเลยทำยังไงดีควรจะปลุกดีไหมหรือว่าให้นอนต่อกันไปอย่างนี้แหละ
ก็อยากจะปลุกนั่นแหละแต่ว่าตอนที่ลักพาตัวมาก็ยังหลับไม่ยอมตื่นกันเลยขี้เศร้ากันจริงๆแต่มีไอโยงเนี่ยแหละที่รู้สึกตัวระหว่างพามาก็เลยต้องโดนทุบคนอื่นหลับไอโยงมันสลบ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้สิบตรีพลทหารกูไม่ได้หลับนะเว้ยนี่กูยินยอมตามมาแต่โดยดีอ๋อใช่แล้วครับคุณจอร์จให้ความร่วมมืออย่างดีขอบคุณมากครับให้ความร่วมมืออย่างดีแต่ไงเอาเชือกมามัดตรงหน้ากูเนี่ยก็เพราะว่าคุณจอร์จหนวดดกครับพอเห็นแล้วผมรู้สึกขนลุกคุณจอร์จจะให้ผมมัดหน้าหรือว่าโกนหนวดดีครับมัดหน้าไว้งี้ก็ได้หนวดคือสัญลักษณ์ของลูกผู้ชายเว้ยดีนะเนี่ยยังเหลือรูจมูกไว้ให้หายใจให้โกรนตื่นตื่นตื่นอาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้ว ให้จอร์จมึงถีบกูทำไมเนี่ยกูกำลังหอมแก้มเคียวโกะอยู่เลยมึงฝันและไอ้โกรนดูท่าทางจะฝันดีนะครับเนี่ยเอ๊ะที่นี่ที่ไหนวะอ้าวเฮ้ยไอ้ขาวขาวตื่นขาวทำไมพวกเราโดนจับตัวแล้วไอ้ขาวทำไมโดนมัดสูงจังขาวตื่นได้แล้วไอ้ขาว เฮ้ยจอร์จไอ้ขาวมันตายยังเนี่ยทำไงดีเดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อนมันต้องมีเทคนิคการเรียกหน่อยไหนเรียกยังไงเหล่ามาสิกูไม่เหลาเดี๋ยวกูเรียกมาเลยเฮ้ยขาวลูกค้ามารับอะไรดีครับร้านนี้มีทุกอย่างยกเว้นของที่คุณทานได้ถึงว่าทำไมร้านมันไม่ค่อยมีลูกค้าเอ๊ะนี่อะไรเนี่ย เจ็บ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 หลังเฮ้ยนี่มันกูโดนมัดติดอยู่กับต้นงิ้วเฮ้ยเออว่ะพอสังเกตดูดีๆพวกเราโดนมัดติดอยู่กับต้นงิ้วนี่ทำไมพวกมันเถื่อนกันจังวะจับพวกเรามัดติดกับต้นงิ้วหนามเพียบเลยโอ้ยแล้วกูโดนมัดลอยอยู่กับอากาศนี่กูตกนรกอยู่หรือเปล่าเนี่ยอ้าวเฮ้ยแล้วทำไมไอ้จอร์จได้มัดติดกับต้นกล้วยน่ะโอ้ยโลกนี้ช่างไม่ยุติธรรมอ๋อล่ะไม่ยุติธรรมเหรอมึงมาโดนมัดหน้าแบบกูไหมยางกล้วยหยดใส่หัวกูติ๋งติ๋งติ๋งเลยเนี่ยพวกเราทำอะไรผิดวะเนี่ยเฮ้ยขาวเรียกไอ้โยงกับไอ้กล้ามดิ โหโดนทุกคนนี่แปลว่าแก๊งสังกะมอยของเราโดนจับกันทั้งแก๊งเลยสินะเออก็ดีเหมือนกันอย่างน้อยจะได้ไม่เหงาไม่ตายคนเดียว
เฮ้ยไม่ถึงตายหรอกพวกเราไม่ใช่คนใจคอโหดร้ายนะเว้ย
เอามามัดติดกับต้นงิ้วนี่เขาเรียกว่าโหดร้ายแล้วเอสิบตรีกล้ามตื่นได้แล้วกล้ามโยงไอ้กล้ามตื่นตื่นตื่นเร็วมีเหลืองดูท่าทางกล้ามจะไม่ตื่นง่ายๆว่าขาวเอ๊ะไม่เป็นไรกูมีวิธีฮึบฮึบโอ้ยหนามแทงหลังเอาละ เฮ้ยฝนตกว่ะ อ้าวเอ๊ะที่นี่ที่ไหนไม่ใช่ในบ้านกูเหรองั้นน้ำมาจากไหนอะอรุณสวัสดิ์ครับเพื่อนสดชื่นแจ่มใสไหม มึงบอกมาก่อนว่าเมื่อกี้คือน้ำอะไรกูจะได้รู้ว่ากูควรจะสดชื่นหรือควรจะดูเดือดอ๋อเป็นน้ำจากสวรรค์ครับเพื่อนเมื่อกี้กูเห็นเทพเจ้าปล่อยน้ำใส่ไอ้ขาวฮ่าค่อยยังชั่วงั้นก็ควรจะสดชื่นแหละว่าแต่ทำไมน้ำมันร้อนจังแล้วไงพวกเราโดนมัดอยู่ได้วะเอออย่าเพิ่งถามกล้ามปลุกไอโยงดิเหลือโยงคนเดียวที่ยังไม่ตื่นเนี่ยอ๋อเออว่ะโอ้โหไอโยงหน้ายับเชียวไปโดนอะไรมา
คุณโย่งมีการขัดขืนนิดหน่อยครับก็เลยไม่ได้หลับแต่สลบ
โหดแท้โหดแท้ เฮ้ยโยงตื่นครับโยงโยงไอโยง
อืมจ๋าไม่นะไม่จ๋า
เฮ้ยกล้ามไอโยงฝันถึงเมียมึงไอโยงมึงฝันถึงเมียกูไอเลวมันคิดอะไรกับเมียกูปะเนี่ย
เอ๊ะจ๋าอย่านะ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วผมไม่เกี่ยวนะ
ไอโยงไอเพื่อนทรยศ
จ๋าอย่าฆ่าเราเราไหว้ละ
เฮ้ยฝันถึงเมียมึงจริงว่ะแต่ไม่ใช่ในทางที่พวกเราคิด
โอ้ยจ๋าอย่าหักขาเราเราขอโทษ
โอ้โหไอโยงนี่มันฝันร้ายชัดๆ
โอ้ยเราไม่ได้กินทุเรียนเธอปล่อยเราไปเถอะอ๋ออย่าหักคอเรา
โอ้โหนี่คุณจ๋าโหดขนาดนั้นเลยเหรอคุณกล้าม
เออใช่นี่ถ้ากูไม่ได้เป็นมนุษย์หมาป่ากูตายไปนานละเฮ้ยโยงกูจะช่วยมึงยังไงดีเนี่ยตื่นตื่นโยงมาโดนจ่าทรมานอยู่ในความฝัน
โอ้ยกระดูกหักหมดทั้งตัวแล้วจ๋าปล่อยเราไปเถอะงั้นเดี๋ยวเราจะบอกอะไรดีๆให้ฟัง
โยงโยงเพื่อนรักตื่นแล้วหนีออกมาจากความฝันได้แล้ว
เราบอกเรื่องดีๆแล้วปล่อยเราไปนะไอ้กล้ามมันแอบขโมยตังเธอไปซื้อเบียร์กิน
ไอ้เพื่อนทรยศในฝันไอ้โยงโดนจ่าซ้อมพอตื่นมากูว่ามันต้องโดนไอ้กล้ามซ้อมต่อกล้ามเรียกชื่อพ่อมันดิมันจะได้ตื่นสักทีเฮ้ยองตื่นองนั่นพ่อกูเฮ้ยไกลไกล
เฮ้ยใครรอชื่อพ่อกู
โอ้โหตื่นทันที อรุณสวัสดิ์เพื่อนฝันดีไหม
ฝันดีบ้าอะไรล่ะมึงนั่นแหละชอบเหลาเวลาที่จ่าซ้อมมึงให้กูฟังจนกูเก็บเอาไปฝันว่าโดนซ้อมเองเลยเนี่ย
เข้าใจความรู้สึกกูแล้วสินะ
เออกูเข้าใจแล้วว่าที่ผ่านมามึงมีความสุขมากแค่ไหน
อ๋อนี่เรียกความสุขเหรอ
เออว่าแต่เราอยู่ที่ไหนวะทำไมถึงโดนมัดเฮ้ยไอ้สิบตรีมึงทุบกู
เฮ้ยไม่ต้องใส่ใจโยง
อ๋อไม่ต้องใส่ใจสินะจับพวกเรามาทำอะไรวะเนี่ย
เราจะนำพวกคุณมาเล่นเกมชิงรางวัลกันครับ
เกมชิงรางวัลมันต้องสมัครใจเปล่าวะโอ้โหแล้วดูนี่มันบังคับเล่นชัดๆอ้าวเฮ้ยนั่นไอ้ที่มัดกับต้นกล้วยนี่ไอ้จอร์ดเปล่า
ใช่กูเองดีใจนะที่มึงยังจำกูได้
จำได้เพราะเห็นหนวดมึงแพรมออกมาหน่อยนึงโอ้โหไอ้ขาวไม่มีมารยาทเลยอยู่สูงกว่าคนอื่น
มึงคิดว่ากูมาอยู่เองเหรอ
เอาล่ะเอาล่ะไม่ต้องทะเลาะกันสามัคคีกันเข้าไว้
มึงไม่ต้องพูด
ที่จับพวกแกมาเนี่ยวันนี้เราจะมาเล่นเกมชิงรางวัลกันพลทหารอธิบาย
ครับผมสิบตรีทุกคนโปรดอยู่ในความสงบอย่าดิ้นไปดิ้นมาตั้งใจฟังนะครับ
มัดกับต้นงิ้วแบบนี้คิดว่ากูอยากดิ้นตายละ
เกมนี้มีชื่อว่าเกมคนละคำถามโดยจะมีผมกับสิบตรีเท่านั้นที่รู้คำตอบพวกคุณต้องผลัดกันถามทีละคนเพื่อหาว่าสิ่งนั้นมันคืออะไรแล้วถ้าเกิดใครมั่นใจว่ารู้แล้วว่าคำตอบนั้นคืออะไรอ่ะตอบถูกคุณก็จะได้รับรางวัลรางวัลคืออะไรอ่ะตั๋วเครื่องบินไปกลับเซเว่น1วัน ตั๋วไปกลับเซเว่นทำไมรางวัลมึงกระจอกจังวะกูเดินไปก็ได้เซเว่นเนี่ยแต่มันจะสบายกว่าไงครับสบายกว่าตรงไหนถ้าเกิดคุณได้รับรางวัลนะคุณแค่นั่งแท็กซี่ไปที่สนามบินหนองงูเขียวเสร็จแล้วก็นั่งเครื่องบินไปเซเว่นเห็นไหมสบายสนามบินหนองงูเห่าเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ตั๋วเนี่ยคุณต้องเดินไปเซเว่นเองเลยนะเห็นไหมลำบากลำบากทำไมรู้สึกเหมือนไม่อยากได้เลยกูและนั่นก็คือรางวัลสำหรับผู้ชนะแต่บังเอิญว่าคุณตอบแล้วดันตอบผิดตอบผิดแล้วเป็นไงตายครับทำการประหารชีวิต ตอบถูกได้ตั๋วเครื่องบินไปเซเว่นตอบผิดโดนประหารชีวิตงั้นกูต้องเอาตั๋วเครื่องบินไปเซเว่นให้ได้ถั่วต้มแล้วครับเพราะงั้นก่อนจะตอบเนี่ยคิดให้ดีๆให้แน่ใจก่อนไม่งั้นโดนประหารชีวิต
เฮ้ยแล้วคนที่ไม่ได้ตอบผิดตอบถูกล่ะ
อ๋อ ก็ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนตอบถูกแล้วน่ะ คนที่เหลือจะโดนประหารชีวิตทันที
อ๋อคนตอบถูกรอดที่เหลือตาย ไอ้โหดไอ้ฆาตกรปล่อยกูไปเดี๋ยวนี้
เฮ้ยโยงใจเย็นๆไม่เป็นไรถึงพวกเราตายพรุ่งนี้ก็ฟื้น
เสียใจด้วยครับที่นี่อยู่นอกเขตหมู่บ้านตายแล้วฟื้นไม่ได้
งั้นแปลว่าทางออกมีอยู่ทางเดียวก็คือต้องได้ตั๋วเครื่องบินไปเซเว่น
พลทหารยกตัวอย่างให้พวกเขาดูหน่อย
ครับผม10 ปี
อ่ะ ถามมาเลย
เป็นสิ่งมีชีวิตหรือไม่มีชีวิต
อันนี้คือการถามที่ไม่ถูกต้อง เพราะข้าจะตอบแค่ว่าใช่หรือไม่ใช่
อ๋ออ๋ออ๋อ
มีสีเขียวผสมอยู่ใช่หรือไม่
ใช่
เคลื่อนที่ได้ใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วก็เล่นง่ายดีนี่หว่าคำตอบคือแมวใช่หรือไม่
ถามแบบนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าถามแบบเนี้ยคือแปลว่าตั้งใจจะตอบแล้ว
โอเคกูเข้าใจละ
ดีมาก เอาละ เอาละนะ เดี๋ยวผมจะให้พวกแกผัดกันถามทีละคน ไล่จากโย่งกล้ามขาวไปเลย พอถามครบ5คนแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะใบ้1ครั้ง
ดีนะที่มีตัวช่วย
เอาละครับทุกคนพร้อมหรือยังพร้อมแล้วครับดีมากครับตอนนี้พวกเราคิดคำตอบกันไว้แล้วเอาละ3
พร้อมแล้วครับ
2 1เริ่มคุณโย่ง
เป็นสิ่งมีชีวิตใช่หรือไม่
ใช่
ไอ้ยะเฮ้ยเป็นสิ่งมีชีวิตว่ะเก็บข้อมูลแบบนี้ไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันต่อไปไอ้กล้ามจะถามว่าไงนะ
เฮ้ยโยงถามดีว่ะเป็นสิ่งมีชีวิต สิ่งมีชีวิตทีนี้คำตอบมันก็จะแคบลงเรื่อยๆแต่ว่าสิ่งมีชีวิตนี่มันก็มีหลายประเภทนะเดี๋ยวเราต้องถามแยกประเภทก่อนเผื่อมันเป็นสิ่งมีชีวิตแต่ว่าอาจจะอยู่ในโลกแห่งนิยายหรือการ์ตูนอะไรงี้ซวยเลยจะถามแล้ว สิ่งมีชีวิตที่ว่าเนี่ย มีอยู่ในโลกความจริงใช่หรือไม่
ใช่แล้วมี
โอ้กล้ามถามดีว่ะเราคิดไม่ถึงเลยว่าต้องถามคำถามแบบนั้น
ไอ้ขาต่อไปตามึงอ่ะเอาอยู่ไหนวะกูอยู่บนนี่เฮ้ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงด้วย ไม่คนก็สัตว์ละวะแต่ถ้าเป็นสัตว์นี่โอ้โหมีกี่สายพันธุ์งั้นก็ถามแยกประเภทดีกว่าสิ่งมีชีวิตที่ว่าเนี่ยยืนสองขาใช่หรือไม่
ไม่ใช่ครับ ไม่ได้ยืนสองขา
ไม่ได้ยืนสองขาตัดคนออกไปได้เลยแปลว่าต้องเป็นสัตว์ทั่วไปไก่ก็ไม่ใช่ทีนี้ก็เหลือแค่พยายามหาว่าเป็นสัตว์ประเภทไหนสินะ
เอาละเว้ยแต่ละคนนี่ก็ถามดีๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าเป็นสัตว์ที่มีอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง
ฮ่าตาเราแล้วสินะ เป็นสัตว์ใช่ไหมเดี๋ยว สัตว์ประเภทไหนล่ะ เอ๊ะรู้แล้วถามแบบนี้ดีกว่ามันมีขนคลุมทั้งตัวใช่หรือไม่
ไอ้โครนถามดีว่ะนี่สินะพลังแห่งหอยหลอด
อะไรนะ เมื่อกี้ถามว่าอะไร
กูถามว่ามันมีขนคลุมทั้งตัวใช่หรือไม่
ไม่ใช่
อ่าฮะเป็นสัตว์ไม่มีขนไม่ได้ยืนสองขาแปลว่ายืนสี่ขาแน่ๆให้จอร์จกูพอรู้คำตอบแล้วเดี๋ยวรอบต่อไปกูจะตอบเลยใจเย็นโกรนเดี๋ยวมึงก็โดนประหารชีวิตหรอกเมื่อกี้น่าสงสัยว่ะที่บอกว่าไม่ได้ยืนสองขา อาจจะหมายถึงว่ายืนสี่ขาหรือว่าไม่มีขาเลยก็ได้นะเว้ยพวกงูน่ะและยิ่งบอกว่าไม่มีขนด้วยสิ่งที่เข้ามาในหัวนี่ก็น่าจะเป็น งูจระเข้ อะไรพวกนี้นะ ที่จริงยิ่งถามมากนี่คนอื่นก็ยิ่งใกล้เคียงคำตอบเข้าไปทุกทีแต่เราก็จำเป็นต้องถามนะอยากจะถามสองอย่างเลยอะว่ามันมีเกล็ดไหมกับอยากจะถามว่า มันไม่มีขาใช่ไหม เอางี้ละกันถามแบบนี้ก่อนดีกว่าเฮ้ยกูจะถามว่าสัตว์ตัวนี้มีขาไหม โอ้จอร์จถามได้ครอบคลุมกว่าเราอีกแทนที่กูจะถามว่ามันยืนสองขาใช่ไหมถามว่ามีขาไหมน่าจะเข้าท่ากว่าเพราะว่าถ้าไม่มีขาเนี่ยอาจจะเป็นพวกปลาหรืองูก็ได้ ว่ะยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นสัตว์บกหรือสัตว์น้ำ
ใช่สัตว์ตัวนี้มีขา
เฮ้ยมีขาว่ะตัดงูตัดปลาออกไปได้เลยทีนี้ก็พอมั่นใจได้แล้วว่าจะต้องเป็นสัตว์บกแต่ว่าสัตว์บกก็ยังมีงูอยู่ เดี๋ยวรอดูว่าโยงมันจะถามยังไงเฮ้ยโกรธยิ้มอะไรดีใจอะไรเนี่ยฮะกูว่ากูรู้คำตอบเดี๋ยวกูรอเก็บศพมึงให้แต่ละคนนี่ถามคำถามดีๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยสิบตรีครับครบรอบแล้วอ่ะใบ้ให้เขาเพิ่มอีกหน่อยนึง
ได้อันนี้คือช่วงโบนัสเดี๋ยวจะใบ้ให้หน่อยหนึ่ง
เอาแบบดีๆนะเว้ยไม่ใช่มาแบะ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 
คำใบ้ก็คือน่ารัก
น่ารักเหรอเป็นสัตว์ที่น่ารักกูตัดงูออกได้แล้วเย่แต่เดี๋ยวก่อนไม่แน่นะงูมันอาจจะเป็นสัตว์ที่น่ารักของไอ้สิบตรีก็ได้อ้าวเวรกรรมน่ารักเหรอวะกูว่าจะตอบจิ้งเหลนซะหน่อยอุ้ยดีนะยังไม่ทันได้ตอบน่ารักว่ะลูกหมาเฮ้ยไม่ได้เด็กเขาบอกว่าไม่มีขนลูกควาย ควายน่ารักไหมวะ ขนมันก็มีอยู่นะแต่ไม่ได้คลุมทั้งตัวมันขนจึงหนึ่งน่าจะจัดรวมอยู่ในหมวดนี้ได้อยู่ตัวอะไร ลูกหมาเปล่าลูกหมาตอนเกิดมันไม่ค่อยมีขน
เป็นคำใบ้บ้าอะไรของมันเนี่ยน่ารักเหรอน่ารักสำหรับมันคนเดียวหรือว่าสำหรับทุกคนบนโลกวะโอ้ยตายแล้วจะถามว่าอะไรดีงั้นในหัวของเราตอนเนี้ยถ้าเป็นสัตว์ธรรมดาธรรมดามันไม่น่าจะเอามาเป็นคำตอบนะมันดูแบบว่าเกลื่อนกลาด ต้องเป็นสัตว์พิเศษหน่อย ในหัวเราก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นจระเข้เอาละกูมุ่งเน้นไปที่จระเข้ก่อนดีกว่างั้นรู้แล้วว่าจะถามอะไรแต่ถ้าถามแบบกว้างไปเนี่ยเดี๋ยวคนอื่นมันจะรู้ด้วยต้องถามแบบที่เรารู้คนเดียวอ่ะสิบตรีกูขอถามว่าเป็นสัตว์กินเนื้อใช่ไหม
ว้าวโยงถามถูกใจจิ้งเหลนของกูนี่มันกินเนื้อเปล่าวะเอาให้ตัดออกจากตัวเลือกแล้วนี่
เอ้ยกูลืมไปมันต้องเป็นสัตว์น่ารักนี่หว่าตายแล้วตายแล้วตายแล้วจระเข้กูสัตว์น่ารักไหมเนี่ยอาจจะเป็นลูกจระเข้ก็ได้นะ
ไม่ใช่ครับ แต่ว่ามันก็กินได้ทั้งเนื้อและสัตว์แหละแต่เน้นกินพืชเป็นหลัก
นั่นไงจระเข้กูถูกตัดออกไปเรียบร้อยโหแบบนี้คนอื่นก็คงจะเริ่มคิดคำตอบขึ้นมากันได้แล้วดิ
เอาละถึงคราวหม่อมฉันแล้ว
กล้ามให้กูถามให้ไหม
ไม่ต้องมายุ่งเดี๋ยวถามเองตอนนี้ในหัวของเรานะคือหมูเด้งฮิปโปแคระกำลังโด่งดังเลยมันตรงสเปคที่พูดมาหมดเลยเป๊ะเลยน่ารักไม่มีขนกินพืชเป็นหลักแต่เรื่องขานี่ยังน่าสงสัยอยู่ว่าตกลง มีขาเนี่ยมันมีกี่ขากันแหนงั้นถามจำนวนขาเลยดีกว่าวะ เฮ้ยสิบตรีกูขอถามว่า มันมีสี่ขาใช่ไหม
ใช่แล้วคุณกล้ามมีสี่ขาครับผม
ไอ้ยานั่นไงใกล้เคียงกับหมูเด้งกูแล้ว
จระเข้ก็มีสี่ขานะอ้าวเอ๊ะนี่เรายังไม่เลิกคิดถึงจระเข้อีกเหรอ
เฮ้ยต่อไปตาเราแล้ว น่ารักมีสี่ขาไม่มีขนจะเป็นช้างหรือเปล่าช้างมันก็น่ารักนะขนก็ค่อนข้างน้อยมากน่าจะจัดอยู่ในหมวดนี้ได้เลยงั้นเราควรจะถามอะไรอ่ะเพื่อที่อยากจะรู้ว่ามันคือช้างไหมเพราะถ้าถามชัดเจนเกินไปเดี๋ยวคนอื่นจะรู้ รู้แล้วแล้วเฮ้ยสิบตรีกูจะถาม
ถามมาเลยคุณขาว
สัตว์ตัวเนี้ยมีงวงมีงาไหม
โอ้โหไอ้ข่าวมึงถามแบบนี้มึงไม่ถามไปเลยหรอว่าใช่ช้างไหม
อ้าวพวกมึงรู้ได้ไงอะว่ากูหมายถึงช้างโอ้ยไอ้ขาวอูฐมั้งมีงวงมีงาไหมน่ะไอ้ขาวมึงถามโคตรโง่เลยว่ะ
ไม่เป็นไรถามได้ถามได้ไม่มีงวงไม่มีงาครับ
เห็นไหมไอ้ขาวเขาบอกว่าไม่ใช่ช้างน่ะ
ที่กูถามแบบนั้นนี่กูโง่หรือกูโง่เนี่ย เฮ้ยต่อไปตาเราอะไม่ใช่จิ้งเหลนแล้วเราควรจะถามถึงอะไรดีเมื่อกี้ไอ้ขาวมันพูดถึงช้างใช่ไหมแปลว่าต้องเป็นอะไรที่ใกล้เคียงกับช้างอะเด็กที่คิดกันเราต้องมีตัวอะไรอยู่ในหัวสักอย่างก่อนตอนนี้ที่เริ่มจะคิดได้นี่น่าจะเป็น หมูเด้งนะฮิปโปแคระที่กำลังเป็นข่าว แต่มันจะใช่หรอวะในเมื่อมันกำลังดังเนี่ย ไอ้พลทหาร10 ปีนี่มันต้องคิดว่าเราอาจจะตอบเรื่องนี้ดีแล้วมันจะเอามาเป็นคำตอบเหรออุ้ยเอาตัวอะไรมาใส่หัวดีวะตอนนี้หัวกูโล่งมากเลยไม่รู้จะถามอะไรดีอ่ะถามมั่วๆไปก่อนอ่ะ10 ปีกูขอถามว่ามันใช้คาถาแยกร่างได้ไหม
มันถามบ้าอะไรของมันวะเนี่ย
โกรนไม่มีอะไรจะถามแล้วเหรอไม่มีจริงๆหัวกูโล่งมากเลยกูผิดหวังกับสิ่งที่อยู่ในหัวกูไปแล้วเดี๋ยวขอกูคิดใหม่ก่อนเฮ้ยแล้วไอ้สิบตรีมันจะตอบว่าไงวะถ้าตอบว่าใช้คาถาแยกร่างได้มีฮาเลยนะ
จระเข้กูนี้ใช้คาถาแยกร่างได้เปล่า
คุณโกรนถามได้ชาญฉลาดมากครับ
นี่คือการถามแบบฉลาดเหรอ
ขอตอบว่า ไม่ครับแต่ถ้าเกิดว่ามันไปเรียนเนี่ยก็อาจจะใช้ได้
เอาตกลงว่าใช้ได้หรือไม่ได้วะเนี่ยเอ๊ะเดี๋ยวนะถ้าไปเรียนก็อาจจะใช้ได้ แปลว่าตอนนี้ใช้ไม่ได้ จระเข้กูยังใช้คาถาแยกร่างไม่ได้สินะ โอ้ยคิดเรื่องจระเข้อีกแล้ว
หมูเด้งเรายังใช้คาถาแยกร่างไม่ได้ ว่าแต่โกรนถามแบบนี้ทำไมเนี่ยทำกูงงเลยต่อไปเป็นตาคุณจอร์จครับเฮ้ยโกรนขอบใจมากเลยนะเว้ยที่ถามคำถามแบบนี้อ้าวเอ๊ะนี่เป็นคำถามที่มีประโยชน์กับมึงเหรอเฮ้ยไม่มีประโยชน์แต่กูชอบเพราะว่าเห็นมึงแสดงความโง่แล้วกูรู้สึกมีความสุขไอ้นี่นี่ เอ๊ ต้องหาสัตว์ตัวใหม่มาไว้ในหัว กบเขียดไม่ได้ดิมันกินเนื้อหมู หมูทั่วไปนี่มันกินพืชใช่เปล่าวะมีแต่หมูเลี้ยงเนี่ยแหละที่กินแนวเนื้อแนวอาหารสัตว์แล้วหมูเนี่ยมันก็ดูน่ารักขนก็น้อยเรียกว่าขนคลุมทั้งตัวไม่ได้เลยงั้นควรจะถามอะไรที่เกี่ยวกับหมู ถามว่าอ่ะสิบตรีขอถาม
ว่ามาเลย
มันร้องอุดอูดใช่ไหม โอ้โหไอ้จอร์ดมึงไม่ถามไปเลยเหรอว่าใช่หมูไหมเออว่ะทำไมกูถามแบบนั้นวะเนี่ยโอ้ยนี่กูโง่ไม่ต่างจากไอ้โกรเลยเนี่ยเหมือนได้ข่าวด้วยขอเปลี่ยนคำถามได้ไหมไม่ได้แล้วครับคุณจอร์ดถามแล้วถามเลยอ่ะแต่ถ้าสมมติว่าจะเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นอะไรจะเปลี่ยนเป็นถามว่าหางม้วนไหม มันดีกว่ากันตรงไหนวะก็หมายถึงหมูอยู่ดีอ้าวจริงดิเออหัวกูโล่งแล้วทีนี้
เป็นคำถามที่โง่แต่มีประโยชน์ต่อทุกคนนะครับ
ขอบใจที่ชม
ไม่ครับไม่ได้ร้องอุดอุด
เฮ้ยจอร์จเขาบอกว่าไม่ใช่หมูเนี่ยเสียใจด้วยนะเพื่อนมันไม่ใช่หมู
ไม่ต้องมาต่อย้ำกูเลยโยง
แหมรอบที่สองแล้วก็ยังตอบกันไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
ที่จริงก็อยากจะตอบเลยนั่นแหละแต่ถ้าตอบผิดโดนประหารชีวิตไหมล่ะ ก็เลยต้องถามให้มันแน่นอนก่อนครบรอบแล้วใบ้ได้เลย
ได้เลยคำใบ้นี้น่าจะมีประโยชน์กับทุกคนอย่าลืมนะใครที่อยากจะตอบเนี่ยห้ามถามถ้าจะถามก็ถามถ้าจะตอบก็ตอบไม่ใช่ว่าถามเสร็จปุ๊บตอบปั๊บแบบนี้ไม่ได้
โหแปลว่าถ้าถามในตานั้นเราห้ามตอบอย่างนี้ก็โคตรเสี่ยงอีกแบบว่าเราถามจนรู้แล้วว่ามันคือตัวอะไรแต่ตอบไม่ได้คนต่อไปมันก็จะตอบแทนกลายเป็นว่าคนต่อไปชนะงั้นทีนี้สมมติว่าถ้าเรารู้คำตอบแล้วเนี่ยเราต้องแกล้งถามคำถามมั่วๆเพื่อให้คนต่อไปเนี่ยตอบไม่ได้หรือไม่ก็ตอบไปเลยไม่ต้องถาม
เอาละครับทุกคนฟังคำใบ้ให้ดีมันมีสีที่เข้มข้น
เออมันต้องใบอย่างนี้ดิวะสิบตรีโอ้โห มีสีเข้มมีสีเข้ม
อ้าวมีสีเข้มตัดหมูก็ออกไปได้เลยเอ๊ะแต่มันไม่ใช่ตั้งแต่ร้องอุดอุดแล้วนี่หว่า
แล้วจระเข้เรานี่มีสีเข้มไหมนะพอเลิกยุ่งกับจระเข้สักทีควรจะคิดถึงสัตว์ตัวอื่นได้ละอาจจะเป็นพวกฮิปโปพวกอะไรอย่างนี้ก็ได้มั้งบางทีก็ดูเข้าเขานะ ถามคำถามนี้ดีกว่ากูจะได้ชัดเจนไปเลยไอ้สิบตรีขอถาม
ว่ามาเลยครับคุณโยงรอบสามแล้วนะ
รู้นะจะถามว่ามันเป็น สัตว์บกใช่ไหม
ใช่แล้วครับมันเป็นสัตว์บกแต่ที่จริงก็อยู่น้ำได้ด้วยเรียกได้ว่าสะเทินน้ำสะเทินบกอะไรประมาณนี้แต่ส่วนมากจะอยู่บนบก
พอมึงอธิบายมากไปแล้วโอ้โหอย่างนี้คนต่อไปก็ตอบได้เลยดีวะ
เอาพออธิบายมากก็ไม่ดีอีก
จระเข้กูก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่หว่าเอาอีกแก
ไอ้หยานี่มันตรงกับหมูเด้งเป๊ะเลยฮิปโปแคระของฉันเฮ้ยแต่จะตอบเลยดีไหมเนี่ยถ้าตอบผิดตายเอาไงดีวะกูมั่นใจแล้วล่ะแต่ว่ากลัวตายแล้วถ้าเกิดว่าเราถามให้คำตอบมันชัดเจนมากกว่านี้อีกคนต่อไปไอ้ขาวมันจะอาจจะกลายเป็นผู้ชนะโอ้ยปวดหัวปวดหัวตอบหรือถามตอบหรือถามขอความเห็นไอ้โยงดีกว่าให้โยง
ฮะว่าไง
พ่อมึงชื่อไก่
เป็นอะไรของมึงเนี่ยกล้าม
โอเคขอบใจนะเป็นคำแนะนำที่ดีมากให้10 ปีกูไม่ถามกูจะตอบเลย
เดี๋ยวแล้วมันเกี่ยวอะไรกับพ่อกู
ว้าวคุณกล้ามจะตอบเลยเอาละนะเตรียมตัวคุณกล้าม
เฮ้ยมันเล็งปืนไปที่มึงแล้วกล้ามตอบให้มันถูกนะเว้ยแต่ตอบผิดก็ได้นะดีเหมือนกันจะได้ตายด้วยกัน
เฮ้ยอย่าขู่กูก็เสียวอยู่เหมือนกันล่ะ กูขอตอบว่า ไอ้กล้ามันจะตอบจริงว่ะขอให้มันตอบผิดเถอะ
เป็นคำตอบที่
ยังกูยังไม่ได้ตอบ
จะรีบไปไหนฮะ10 ปี
ขอตอบว่าเป็นฮิปโปโปโป
คุณกล้ามตอบว่าฮิปโปเหรอ เฮ้ย เป็นคำตอบที่
ทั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 ทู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 ทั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 แมงสาบติดคอกันเหรอครับ
ถ้าถูกต้องนะครับ
ให้โยงกูตอบถูก
อีกล้ามกูดีใจด้วยแล้วก็ลาก่อน
ผู้ชนะคือคุณกล้ามนะครับยินดีด้วยคุณกล้ามได้ตั๋วไปกลับเซเว่น1ใบส่วนคนที่เหลือทั้งหมดขอแสดงความเสียใจด้วยครับลาก่อน